พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Moonlight Peaks เกมนี้เป็นเกมแนวทำฟาร์มปลูกผักนั่นเองครับ แต่มีจุดเด่นในเรื่องของที่เราเป็นแวมไพร์ครับ ก็คือเราต้องมาทำฟาร์มตอนกลางคืนนั่นแหละครับ และแวมไพร์เนี่ยก็สามารถแปลงเป็นค้างคาวได้ด้วยนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนี้ยังมีระบบร่ายเวทมนต์ด้วยนะครับ อย่างเช่นร่ายเวทให้มีการช่วยเหลือรดน้ำโดยอัตโนมัติ หรือว่าจะร่ายเวทแล้วให้ผักมันโตเลยทันทีก็มีเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดจริงนะครับ แต่ว่ามี demo ให้ดาวน์โหลดผ่านระบบ Steam เนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ wishlist ไว้ก่อนได้เลยครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างสนใจมากเพราะว่าเป็นสายทำฟาร์มอยู่แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขามีให้เราแต่งหน้าทำผมแค่ 3 สไตล์เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาสไตล์นี้ก็แล้วกันครับ ชายหญิงไม่มีให้เลือกนะ สร้างตัวเสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นจากโรงได้ครับผม คุยกับแมวด้วยนะครับ แมว 3 ตาก็น่ารักไปอีกแบบครับ เราสามารถลูบหัวมันได้ด้วย ก็แค่นี้แหละจบนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันดีกว่า ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเจอแม่มดครับเขาก็จะมาคอยแนะนำวิธีเล่นเบื้องต้น แต่เขาไม่ทำให้ดูนะเขาแค่พูดปากเปล่านะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเองเลย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือนี่ครับ คุยกับตู้จดหมายเขาจะมีบอก quest แต่ละวันให้ วันนี้ก็คือให้ไปเก็บไฟเบอร์ 6 ชิ้น หิน 12 แล้วก็ไม้ 13 งั้นก็เริ่มลุยเลยกันละกันนะครับ อ่ะก็เรียกเครื่องมือขึ้นมาก่อนทำอะไรก่อนดี ตัดหญ้าก่อนกันละกันเนาะ ใช้นี่เลยครับเคียวครับผมอ้าวแต่ว่าเราเจอไอ้นี่ก่อนดอกไม้ครับ เคียวก็ตัดไปเลยครับ อ้าวเจอแมลงครับผม เราสามารถจับแมลงได้เนาะ มันมีเครื่องมือสำหรับการจับแมลงอยู่ ช่วงแรกคือถ้าเกิดยังไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยอาจจะจับแมลงไปก่อนก็ได้เนาะ เวลาจับได้แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราดูครับ ส่วนการตัดต้นไม้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดนะ ให้เราเขย่าต้นไม้ดูก่อนครับ เวลาจะเขย่าก็เก็บเครื่องมือก่อน กด R1 ธรรมดาเนี่ยแหละครับ มันจะเป็นการใส่การเก็บนะครับ ไปเขย่าก่อน ก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไร บางทีได้เป็นเมล็ดพันธุ์ได้เป็นของมาขายอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค คราวนี้เราตัดไม้ดีกว่า จะเห็นว่าขวานของเราสีทองนะครับ แสดงว่ามันมีเรื่องของการอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือด้วยเนาะ โอเค ตัดไปให้หมดเลย ตัดไปเลย2ต้นครับ โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ อ้าว เจอหินพอดีครับ ก็เปลี่ยนเลยครับ ใช้ pickaxe ทีเดียวแตกครับผมง่ายๆ แล้วถ้าเกิดเราเจอวงเวทแบบนี้นะครับ ให้เราทำการขุดนะครับ นี่ใช้พลั่วเนาะ นั่นแหละ พอขุดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเราได้รับ item มาเป็นพวกเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะครับผม แต่มันก็แล้วแต่นะ บางทีก็ไม่ได้เมล็ดเนาะ เพราะนั้นช่วงแรกเราก็ทำ quest แค่นี้ไปก่อนนะครับ เก็บของให้ครบตามที่เขาบอกก่อนเนาะ เมื่อ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปส่งกับน้องกบนั่นเองครับ น้องกบอยู่ไหนล่ะ อยู่บริเวณด้านล่างของฟาร์มครับ ถ้าเกิดอยากวิ่งไวๆแล้วก็เราแปลงร่างเป็นค้างคาวได้นะครับ กด L1 ค้างไว้ครับ จะมีให้เราเลือกแปลงก็ตอนแรกเป็นได้แค่ค้างคาวเท่านั้นครับ ก็บินมาหาน้องกบได้เลยด้านล่างนะครับ คุยเขาแล้วเลือกข้อ2นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการส่งของให้เขานั่นแหละตามที่เขาบอกเรานะครับ และเขาบอกว่าพรุ่งนี้ให้เช็คเมลใหม่ด้วยนะเพราะว่าจะมี quest ต่อไปมานั่นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือการซื้อของตกแต่งจากเขานั่นเองครับ เอาละหลังจากนี้ทำอะไรต่อนะครับ ก็มีหลากหลายกิจกรรมให้ทำเลยครับ แต่ผมคิดว่าผมจะไปปลูกผักก่อนนะครับ เอาละปลูกบริเวณนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่เลยขุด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  เดี๋ยวนะใครทำของอะไรหล่นไว้เนี่ยเก็บก่อน ขุดเลยขุดเลย กดผิดไปโดนรูเดิมมันจะถมกลับไปนะครับก็ขุดเยอะๆเลยครับเพราะว่าเกมนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีพลังงานนะมีแต่เวทมนต์ครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูหลังจากนี้นะฮะโอเคเสร็จแล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยมเนาะเอาของมาทำการปลูกได้เลยครับปลูกไป โอเคส่วนการรดน้ำนะครับก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละเราก็รดด้วยบัวรดน้ำเนาะหรือถ้าเกิดเราใช้เวทมนต์นะครับด้านซ้ายนะครับจะมีไม้กายสิทธิ์อยู่นะครับกดปุ่ม X ขึ้นมาปั๊บเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากจะไล่เวทอะไรนั่นเองครับเบื้องต้นมี4เวทนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เวทแรกก่อนก็คือให้มีการรดน้ำอัตโนมัตินั่นเองครับ เมื่อเราเลือกเวทได้แล้วครับให้เราเลื่อนอนาล็อกตามที่เขาบอกเลยเห็นไหมมันเป็นปุ่มสีฟ้าๆนั่นแหละแล้วก็เลือกตามลากตามที่เขาบอกได้เลยครับแล้วก็จะมีเวทมนต์เกิดขึ้นตามที่เราสั่งก็คือรดน้ำอัตโนมัตินั่นเองนะครับเอาละคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะปลูกผักเพิ่มครับสบายและมีคนช่วยมาลดน้ำและแบบนี้ชิวๆทีนี้เรามาดูอีกเวทมนต์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเร่งผลผลิตนั่นเองครับแต่ใช้พลังเยอะมากเลยนะก็คือ275หน่วยนะครับผมอ่ะใช้เลยกันแล้วกันครับอยากให้ผักงอกไวๆ ตามที่เขาบอกเลยโอ้อันนี้ง่ายครับไล่เวทเป็นวงกลม เป็นไงครับแล้วผักมันก็จะงอกออกมาแบบสุ่มๆมาอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าอันไหนมันจะงอกออกมาส่วนไอหินนี่คือเหมือนกับเป็นสัตว์ที่อยู่แถวเนี้ยคุยกับมันแล้วก็เล่นกับมันได้เหมือนกับเลี้ยงแมวเลยครับผม แล้วก็พวกผลผลิตเนี่ยจะไปขายที่ไหนก็คือให้เดินมาบริเวณข้างๆกล่องนี่แหละครับเนี่ยไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยมันคือกล่องนี่แหละนี่มีตาอยู่คุยมันแล้วก็เอาของไปขายได้เลยนะครับช่วงแรกก็ขายพวกแมลงพวกปลาไปก่อนละกันปลานี่ขายแพงนะถ้าเทียบกับอย่างอื่นอ่ะไข่ดูดิ35นะครับเนี่ยพวกแมลง15เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นช่วงแรกก็ไปตกปลาขายน่าจะโอเคอยู่นะ เมื่อปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะครับเราอาจจะตะเวนตามหาของป่าหรือว่าพวกวงเวทแบบนี้ก็ได้เนาะเผื่อเราเจอเมล็ดพันธุ์อีกอะไรเงี้ยเอ้าได้มาเป็นจดหมายซะอย่างนั้น <laughs> ไม่เป็นไรครับแล้วก็มีพวกมาลงแมลงน้องให้เราจับครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ค่อนข้างอิสระแต่ก็ต้องดูนาฬิกาด้านขวาบนด้วยนะคือเราเป็นแวมไพร์นะครับถ้าใกล้เช้าเมื่อไหร่แนะนำให้ไปนอนนะครับไม่งั้นไม่รู้ด้วยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ยแล้วก็ด้านขวาล่างครับนี่เจอพอดีเลยเป็นกล่องเนี้ยมาเปิดได้ทุกวันนะครับมันจะ drop ของมาแบบสุ่มๆมันแล้วแต่ว่าจะได้อะไรผมเคยได้หินเคยได้แบบแร่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมเจออีกรูนึงพอดีขุดเลยกันละกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะครับก็คือการตกปลานะครับเขามีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราเรียบร้อยแล้วแหละเวลาตกก็ง่ายๆเลยกด X ค้างไว้นะครับยิ่งค้างไว้นานก็จะยิ่งเหวี่ยงเบ็ดไปไกลนะครับแล้วก็รอปลามากินครับ มันมีตอดด้วยนะต้องรอมันกินก่อน ตอดบ่อยเหลือเกินถ้ากินคือต้องรอให้ไอ้นี่คือกินแล้วก็แค่กดอีกรอบหนึ่งแค่นี้เลยจบง่ายๆแค่นี้เองครับแล้วปลาเนี่ยขายแพงมากเลยนะในช่วงต้นอ่ะเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งสิ คราวนี้เหวี่ยงแบบสุดแรงเกินเลย มีตัวไหนมากินบ้างไหมโหดูเงาดิอันเบอร์เริ่มเลยครับน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่อยู่ โอเคมาครับผมตัวอะไรอะ โอ้ plain fish ครับปลาตาโต ทีนี้ถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับวิ่งมาดูด้านซ้ายของบ้านเนี่ยเราจะเจอว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ด้วยครับอันแรกเลยคือเครื่องปรุงยาเนาะเราสามารถทำยาได้ครับอย่างเช่นยานี้จะทำให้ mana เราขึ้น mana ที่เราใช้ในการไล่เวทนั่นแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเรามีเห็ดอันนี้กินก็ได้นะแต่ว่ามันขึ้นน้อยไงสู้มาทำยาจะดีกว่านะครับส่วนอีกอันนึงเลยคือการทำเฟอร์นิเจอร์เอามาตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับเดี๋ยวทำสักอันหนึ่งแล้วกันนี่แล้วกัน เวลาจะทำก็คือเลือกเข้ามาก่อนนะครับแล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กด X โป๊กโป๊กโป๊กโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เวลาเราจะวางของอะไรเนี่ยให้เรากดปุ่มบนก่อนนะแล้วก็กดปุ่มสี่เหลี่ยม มันจะมี item ให้เราเลือกใช่ไหมว่าอะไรที่มาวางได้บ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้ เราก็เลือกเลยแล้วเราก็วางนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ โอเคเมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจบและมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะ cancel ก็กดตัว O อะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายของเอ้ยพวกนี้ไม่ชอบเลยก็กดปุ่มบนอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมและคราวนี้ให้เราเลือก item ก่อนแล้วกดสี่เหลี่ยม แล้วกดสามเหลี่ยมนะครับมันจะเป็นการเก็บเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรากด X มันก็เป็นการย้ายของเท่านั้นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะใครจะดีไซน์บ้านยังไง นอกจากการวางเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับถ้าเกิดเรากดปุ่มล่างอ่ะมันจะเป็นการทาสีให้กับบ้านเราได้ด้วยนะ เมื่อไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็มานอนได้เลยครับมันจะเข้าสู่วันรุ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการสรุปด้วยว่าวันนี้เราขายอะไรไปบ้างนั่นเองครับมันแบ่งหมวดหมู่ให้เรียบร้อยเลยก็ขายปลาไปก่อนเนาะช่วงแรกอ่ะกำไรดี เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็จะมีพวกของป่างอกใหม่เนาะแล้วมีกล่องมาให้ด้วยนะครับกล่องนี้ก็จะได้เมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ตรงตู้จดหมายก็จะมี quest มาใหม่ครับเขาบอกว่าให้เราปลูกผักใช่ไหม3รายการเลยครับก็มะเขือม่วงผมปลูกอยู่ยังไม่เสร็จเลยเนาะแล้วก็มี onion ด้วยกับบลูเบอรี่ซึ่งผมยังไม่มีเมล็ดเลยฮะอาจจะต้องไปตามหาตามวงเวทอะเพราะว่าวันเนี้ยพวก item ต่างๆมันงอกใหม่แล้วไงแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับวันแรกที่เรามาเล่นนะอันนี้ก็ลองบินสำรวจดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเก็บไอ้นี่ด้วยกล่องอ่ะอย่างที่บอกว่ามาเก็บได้ทุกวันนะครับวันนี้ได้อะไรโอ้เมล็ดพันธุ์เพียบเลย อ๋อไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ครับมันแจ้งอยู่ด้านขวาครับอันนี้คือจะเป็นเหมือนกระเบื้องอ่ะปูพื้นนอกบ้านอะไรเงี้ยเนาะเก็บของป่าครบแล้วนะครับผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งรดน้ำไงลืมไปได้ไงเนี่ยให้เครื่องทุ่นแรงช่วยหน่อยกันละกันครับ หลังจากนั้นก็ไล่เวทมนต์ทำให้ผักโตเหมือนเดิมเลยครับผมอันนี้โคตรชอบเลย ไล่เป็นวงกลมเนาะ เรียบร้อยดูซิอะไรโตบ้างมะเขือม่วงโอเคกดผิดแป๊บนึงเก็บคาถาก่อนครับ แล้วก็บลูเบอร์รี่ด้วยป่ะเอ้นี่บลูเบอร์รี่หรือ blackcurrant เอาแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ เป็นไง เพราะนั้นก็เล่นอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็น demo ไง เพราะนั้นคอนเทนต์มันก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นต่อก็แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะพยายามเข้าไปในเมืองนะครับ คือการมาคุยกับราชินีเนี่ย มันจะจบเกมเลยทันทีครับเดี๋ยวลองดูเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราตอบตกลงไปเนี่ย ก็จะมีการสรุปว่าวันนี้เนี่ยเราขายอะไรได้บ้างครับ และก็จะจบ demo แต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ไปลองดาวน์โหลด demo มาลองเล่นดูได้นะครับ หรือว่าจะ wish list ไว้ก่อนก็ได้ครับ เกมมาเมื่อไหร่เราจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อนั้น